สวัสดีครับผมบอมครับ บูมครับ ครับบอกทีนี้มาทำอะไรครับผม คลิปนี้นะผมเราจะมาทำมาม่าใส่หอยจอนะครับผม ครับผมแล้วก็ใส่ไข่นิดหน่อยนะครับผมโอเคผมงั้นเราไปเริ่มทำกันเลยผมสูตรนี้คือพี่ชายผมเป็นคนคิดนะผมอร่อยมากๆนะครับ Let's go โอเคผมก็จะมาตั้งเตาแก๊สกันนะครับผมก็ผมได้ใส่น้ำไปแล้วนะครับน้ำนี้ผมใช้2แก้วนะครับผม ก็ผมก็จะเปิดไฟแรงเลยเนาะเพื่อให้น้ำมันสุกนะครับแล้วก็หาฝามาครอบนะผมแล้วทิ้งมันไว้เนาะ โอเคนะผมก็จะมาใส่มาม่าเลยนะผม ก็ใส่ไปเลยนะผมไม่ต้องรอให้มันสุกมากนะครับน้ำเนาะ นะผมใส่เลย1 2 3 4อันนี้ผมก็จะทำเพื่อยายผมด้วยเลยนะ5 6แล้วก็อีกอันหนึ่งนะครับผมอันนี้ให้ยายผม7นะครับ โอเคเรียบร้อยผม โอเคนะครับผมเราก็จะมาเตรียมของกันเลยดีกว่านะครับผมของที่เราใช้เนาะนี่นะครับ หอยจ้อ1ชิ้นนะครับผมแล้วก็ของผมอีกคนละชิ้นเนาะ นี่นะครับ ยืมมาก่อน แล้วก็ไข่ สักประมาณเอากี่ฟองฟองเดียวพอครับ1ฟองเนาะนี่นะครับ แค่นี้นะครับแล้วก็ที่เหลือนะครับผมขั้นตอนต่อไปเอาหอยจ้อไปหั่นเป็นชิ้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 นเนาะไปเลยครับ โอเคครับผมก็สาเหตุที่เราต้องใส่ไข่นะครับผมใส่เพื่อเพิ่มความมันของ มาม่าเนาะนะครับผมจะได้อร่อยนะครับผมเราจะมาหั่นหอยจ้อกันนะครับผมก็หั่นตามช่องมันเลยนะผม หั่นเลยนะครับ นะผม ก็หั่นให้ครบทั้ง3ชิ้นเนาะคำกี่ชิ้นก็หั่นเท่านั้นนะครับผม เรียบร้อยครับผม เรียบร้อยครับ โอเคนะครับผมเรามาใส่ไอ้เจ้านี่นะครับลงไปในนี้กันเลยดีกว่านะครับ ก็ค่อยๆใส่นะ ดูน่ากินขึ้นมาทันที โอเคผมก็ประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับผมจะเริ่มปรุงแล้วเนาะนะครับ ก็นี่ผลงานของเราเอง นะครับผม วิธีการปรุงของผมนะครับ ผมจะปรุงแบบนี้นะครับผมจะเน้นไปที่พริก นะครับผมเราจะแซ่บๆแต่ว่า นี่เท่านี้นะครับ แซ่บหลาย แล้วก็ใส่น้ำตาลนะครับผมน้ำตาลผมจะไม่ใส่เยอะเนาะเพราะว่ามันจะอ้วนนั่นเองนะครับ ว่าผมใช้น้ำตาลทรายแดงนะเท่านี้นะครับ เติมนิดหน่อยดีกว่าอ่ะ แล้วก็ใส่ น้ำส้มนิดนึงนะครับ เท่านี้ แล้วก็เติม แม็กกี้นะครับ หรือว่าอะไรนะซีอิ๊วนั่นเอง เท่านี้นะครับ แล้วก็คนมันเลย ดูเลยครับมันลอยมาแล้ว กลิ่นมันน่ากินมากนะผู้ชม ประมาณนี้ก็น่าจะยกขึ้นได้เลยนะครับ ถ้าแบบใครอยากจะตุ๋นไอ้เจ้าไฮจอนี้หน่อยก็เบาแก๊สลงนะครับผม เบาจนมันจะดับเลยนะครับ แล้วก็ทำการอบมันไปอีกนิดนึงนะครับ ใช้ฝาหม้อปิดแล้วอบไปนิดนึงเนาะมันก็จะสุกแล้วกลิ่นจะหอมกว่านี้นะ ประมาณนี้นะครับ โอเคนะผมก็ได้เดือดที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็สุกน่ากินเลยนะครับก็ผมจะตอกไข่ลงไปเลยนะผม สวยนะครับผม ร้อยไข่สุกประมาณนึงนะผมเราค่อยละเลงเนาะ โอเคนะครับผมไม่ต้องรอถึงให้ขนาดไข่สุกเนาะเอาให้มันเกือบจะสุกแบบนี้ นะครับผมแล้วก็ตีมันเลยนะครับ ยกออกจากหม้อนะเพราะว่าตอนนี้มาม่ามันเริ่มไม่นั่นแล้วนะครับแล้วก็ละเลงให้มันเข้ากันเนาะ นี่เป็นไงแซ่บหลายๆไข่มันจะติดเป็นก้อนอย่างนี้นะครับคือมันจะอร่อยมาก ละเลงไปนะผู้ชมคือตอนนี้น้ำมันแห้งแล้วนะครับผม ซึ่งผมเป็นคนชอบกินมาม่าที่น้ำแห้งๆอยู่แล้วเนาะนะครับเพื่อนๆลองทำดูกันได้นะต้มแต่ต้มยังไงให้น้ำแห้งก็คือต้มนานๆนั่นเองนะครับผม ประมาณนี้นะครับแล้วก็ไปเสิร์ฟกันได้เลยนะครับผมไปเลยครับ โอเคนะครับผมเสร็จสิ้นที่เรียบร้อยนะครับนี่นะครับ น่ากินมาก นะครับผมโอเคเนาะก็สูตรนี้นะผมมันก็ไม่เรียกว่าสูตรหรอกนะผมเพราะเรามาแชร์ให้กันและกันเนาะนะครับผมโอเคนะผมก็จบตรงนี้ผมฝากกด
ไลค์ครับผม subscribe กระดิ่งแชร์กันด้วยนะครับ
กด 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 ครับผมคลิปหน้าคลิปอะไรก็
รอรับชมกันดีกว่านะครับผม
เราจะผลิต
คลิปดีมารับชมเนาะ
บ๊ายบายไว้เจอใหม่ในโอกาสหน้าบาย